ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ทำบุญสร้างโบสถ์อุทิศส่วนกุศลให้กับนางสาวนิชดานะคะ สาวงามนะคะ
หากว่าญาติธรรมท่านใดที่สนใจ อยากจะร่วมบุญก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับมาได้
หิวจัดค่ะแม่แม่
ยอด จาก
หิวแล้ว
พระป่านะครับที่นำทีมโดยคุณวิรุธภูริชยา
หิวแล้ว กินก่อน
ของรายงานนะครับพร้อมคณะ เอฟ ซี ของท่านนะครับ ยอดที่ได้ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับ นี่คือยอดจาก
เพราะว่ามือไม่ว่างเลยสองสองมือเลยนะคะ
ปลื้มใจจังแล้วมาเจอไม่ห่างมันจะจริงจ้าจ้าแล้วมาจะจริงจ้าแล้วมาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้า
บอกกล้าเป็นตัวคือคือเอาไว้
บอกกล้าบอกได้แต่เก็บเอาไว้ภายใน
ขอบคุณนะครับคุณแม่วริรัตน์หางสวัสดิ์พร้อมครอบครัวครับ มอบคะแนนนะครับ ไอ ช่วย สร้างพระอุโบสถบ้าน ที่บ้านพนนะครับวัด วัดป่าหนองพยอมของเราครับ ด้วยจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม คุณ คุณแม่ท่านใจดีมากนะครับคิดถึงบ้านเราเนาะยังไงสุด
บอกกล้าเสียงยานปีต้นงิ้ว ถ้าหากว่าใจ หัวเจ้าเปลี่ยนใจออก
สุด
ต่างดาให้คิดเห็นคนอยู่นอก
ขอบคุณเลยนะครับที่ท่านเมตตานะครับคุณแม่เดินครับผมให้ร่ำรวยให้ได้บุญน้ำกันเด้อสมุทรคนนะครับผม ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เหมามาด้วยครับผมเออ ผู้ใหญ่หนุ่มเสกเพิ่นครับนี่ครับมันสั่งในของเราครับผม และลืมไม่ได้สำหรับ คุณแม่ มณีรัตน์หานสวัสดิ์นะครับ ทีมงาน ไอ้หนุ่มเสก ทีมงานเซมสันมิกไอ้พันเมือง ที งานไอ้ผู้ใหญ่ศรีทัพไทย ไอ้ทีมงานผู้ใหญ่เจียง ครับผมเป็นผู้บุกเบิกครับผมคันบ่มีเรา วันเฮากับท่านได้เกิดครับพอดีเราได้มาสู้มาสร้างครับ เราสิบ่ลืมครับสิช่วยกันจน วัดเฮาจนสิเป็นรู้เรื่องครับขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นเป็นผู้กบ โตตั้งแล้วก็ไอ้เฮ็ดสุญญาในบ้านเฮาครับผมขอบคุณหลายสำหรับไอ้ คุณไอ้ ผู้ใหญ่ลุงเหมานะครับ โอ้ครับผม เมื่อกี้ กับผมก็ ขอโทษหลายๆนะพี่น้องเอ้ยพอดีต้องเข้าหาที่ทีม ผู้ใหญ่ศรีทัพไทย แฟมิลี่ศรีทัพไทยนะครับผมมีช่องยูทูบนะครับผมติดต่อสอบถามได้ ครับผม แล้วก็ลืมได้สำหรับช่องยูทูบกุ้ยอาเจียงเด้อพี่น้องกุ้ยอาเจียงครับผม
สร้างโบสถ์
วันนี้
ทำบุญสร้างโบสถ์
เราไม่ได้เอาสร้างมาพอดี
ครอบครัวศรีทัพไทย
งานหลายครับผม มาแต่คนพี่น้องชมได้กุ้ยอาเจียงนะครับผมที่ช่องยูทูบได้นะครับผม
วัดป่าหนองพยอมอำเภอสตึกจังหวัด
แล้วก็ลืมได้สำหรับผู้มีช่องยูทูบก็คือ
วัดป่าหนองพยอม
ทีมงานของ
อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ไอ้ โอ้ช่องยูทูบของ ไอ้พังเป๊ปซี่ไอ้ ช่องฟ้าไอ้วันในใจแฟมิลี่ครับของลุงพลเหมือนกันครับผม ผม ขอบคุณทีมงานสุภูสุขคนนะครับผม ขอบคุณทุกพี่น้องเอ้ยโอ้ครับผมเรามีแต่ใจครับผมที่ ที่มา ครับ อันนี้ คะแนนนี้ครับยัง ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับยังไม่ได้รวมต่อยอด ชาวบ้านเราผม โอ้ เลยมีความสุขหลายพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันนะครับผมความสุขหลายพี่น้อง โอ้ย เชิญ วันนี้นะครับผมพอดี ว่าผมก็ ไม่ค่อยได้โอ้เท่าไหร่ครับพอดี อ่า แม่ซีนะครับ คนชื่อปุ้ยนะครับเออแม่ซีใจดีวันนี้ เอ่อท่านได้นั่งไอ้ช้างไอ้ ช่างจ้างนะวันนี้คุณปุ้ยแล้วก็เริ่มได้ครับวันนี้ต้นเอฟซีนะครับ วันนี้นั่งกับนายก เอ่อทางไทยมาแล้วก็ ไอ้ ยูทูบนะครับ เอ่ออย่าลืมครับช่วยติดตามทุกช่องนะครับทุกช่อง ไอ้ ทุกทุกท่านนะครับลูกพี่
เปิดดูอะไร
ขอมันพิมพ์ไอ้ ทุกทุกช่อง นะครับผม ที่ร่วมด้วยช่วยกันวันนี้นะครับผม
ฮะ กัดกระตุยไปให้ หมดแล้ว
ครับผมที่มาร่วมด้วยทำบุญด้วยกันวันนี้นะครับผม มาช่วยนะครับ แค่มาแห่เราก็ได้บุญแล้วนะครับผม นี่ พอดีเป็นพระสงฆ์วันนี้นะครับผม
ครับต้องกราบขออภัยนะครับกราบขออภัยนะครับไปที่ศาลาลานธรรมนะครับศาลาหลังใหม่นะครับ ต้องกราบขออภัยด้วยนะ นี่นะครับไปที่อันนี้เป็นศาลา อ่าอันนี้เป็น อ่าด้านในนะครับเป็นศาลาลานธรรมนะครับไปที่ศาลาลานธรรม อ่า นะครับเพราะว่า ไม่ได้ประสานเนาะไม่ได้ประสานนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ อ่าที่แจ้งนะครับไม่ถูกนะครับ ต้องกราบขออภัยนะครับ ฉะนั้นก็แจ้งไปยังอพปรนะครับหรือตำรวจบ้านนะครับ ให้อยู่ด้านหน้าและก็อยู่ด้านหลังนะครับให้ดูริ้วขบวนนะครับว่า
ไม่ได้ครับพี่น้องเอ้ย บุญนั่นนี่มีไฟเพิ่งแจกพี่น้องเอ้ยครับผม ไม่ได้ ขนนแม่ ขนนแม่ขนนนี่ คุณแม่วริรัตน์หันสวัสดิ์ โปรพุทธกะ ไอ้ คุณพ่อไอ้นิรุตคุณแม่ มุจิดาสารงามคนเห็นมันนี่กะโอ้ มันจะมีพระป่าทางไหนมาเนาะบ้านเฮาเนาะมาช่วยร่วมสร้างพระอุโบสถบ้านเฮา ครับผมแต่ทีมงานเฮาแข็งแกร่งครับผม ยูทูบ ทุกยูทูบทุกทีมงานครับผมแต่ว่าทีมงานลุงเสก ทีมงานไอ้ชนชนคนเมือง ไอ้ทีมงานไอ้น้อง
พังพอใจลุงฟ้าแฟมิลี่
โอ้พอใจ
พังพอใจลุงฟ้าแฟมิลี่
โอ้ฟังพอใจน้องพรบ่
ฮะ พังพอใจลุงฟ้าแฟมิลี่
โอ้ พอใจเรื่องฟังพวกนี้นะ พวกไอ้ทุกท่าน ไอ้บ้านเรานุ่มเป็นหัวหน้าผู้ใหญ่ครับผมนะครับทีมงานทุกเรื่องครับผม ที่เรื่องที่อยู่น้อง
ฝากแม่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ทุกช่องทุกยูทูบครับผม ไม่ประเทศเลย มากกันพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกทุกช่องนะครับผมติดตามโทรศัพท์สามนะพวกเรา
พี่ลุงลงอยู่แล้วพี่ลุง
ครับ นะพวกเรา ตั้งนี่แหละ เร็ว มาพวกเรา เก้าคะแนนนะครับผม รวมสร้างพระอุโบสถเรานะครับผม และ ขอบคุณผม เอฟ ซี ที่ท่านได้มอบเครื่องเสียงนะครับ ที่ท่านได้ โชคดีเนาะถึงหวยด้วยเบอร์เราเลย มีคะแนนมาช่วยซื้อเครื่องเสียงมอบให้ทางวัด ครับผม และก็เรื่องอะไรครับทีมงานนะครับผม จะตั้งช่องนะครับผมคุณพยาเขาสามารถ ผู้ก่อตั้งวัดนี้นะครับผม เล่าหรือไม่ได้ครับผม ว่าเราเป็นผู้นำไม่ดีครับผม สร้างแล้วก็เห็นต่อคนเศร้า ขอบคุณ ทุกไอ้ยูทูบนะครับทุกช่อง
สี่เออ <laughs> มันถูกเลย
นี่นะคะ เป็นภาพภาพภาพเนาะ อันนี้นะคะเป็นภาพ
เจดีย์
ธาตุของน้องฟิล์มนะคะพ่อน้องฟิล์ม
บ้านน้องฟิล์ม
มา
มาบอกน้องฟิล์ม
บอก บอกน้องฟิล์มว่าพ่อ
ได้
ทำผ้าป่ามาทอดให้แล้วนะคะ นี่นะคะ
ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ทำบุญสร้างโบสถ์อุทิศส่วนกุศลให้กับนางสาวนิชดานะคะ สารงามนะคะ
ตื้นตันใจครับผม ตื้นตันใจมากครับ
พ่อไม้ตื้นตันใจมากค่ะ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีคนนะครับคุณแม่วรีรัตน์นะครับผม เราก็ได้ร่วมบุญ สะพานบุญสร้างอุโบสถด้วยกันวันนี้นะครับ ไทยงามก็แห่ผ่านธาตุอัฐิของน้องฟิล์มนะครับ คุณพ่อก็รู้สึก อบอุ่นมากครับผมตื้นตันใจมากครับนางฟ้า วน
ถ้าหัวไม่ตรง ถ้าหัวไม่ตรง
ครับผม
โอ้ยรองเท้าติดเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปในศาลากันนะครับผม
รองเท้าติดเลย
บุญน้ำกันพี่น้องเอ้ย บุญนำผ้าวาสนานำโชค คุณอามีมีไปมันแจกพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเลยครับคุณแม่วุฒิรัตน์หาสวัสดิ์ พร้อมครอบครัว ที่ ที่ท่านได้มอบคะแนนให้ครับ มอบคะแนน สร้างพระอุโบสถครับ คะแนน หนึ่งแสน สองหมื่น แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ขอบคุณหลายครับคุณแม่วริรัตน์ หาสวัสดิ์พร้อมครอบครัวครับผม ที่ท่านมี อาครับผม ช่วย ร่วมสร้างพระอุโบสถวัดป่าหลวงพ่อโยน้องคนนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆขอบคุณในใจผม ขอบคุณทุกๆไอ้ ทีมงาน ทุกๆแฟมิลี่ทุกๆคนสร้างครับผมที่มาช่วยกันมาเลยครับขอบคุณหลายๆช่วยร่วมแห่กันพี่น้องครับผม วันนี้กับผมก็ แนะนำโค้ชชกเนาะผม ขอบคุณหลายๆครับผมทีมงาน ทีออดิโอนะครับบันประตูรางวันนี้ผมมอบไอ้ ทางนี้ให้กับท่านไอ้ ทายกเหมือนกันนะครับผู้ใหญ่อ่ะเดินขึ้นครับผม
เข้าเอาเข้าเอา เข้าเอาก่อนให้เขาเฮมันแล้วก่อน
เอ้าผมเร็วเฮกวนเฮกวน สามรอบแล้วพี่น้องเอ้ย ยาวไป ยาวไปพี่น้องเฮ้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  สุดๆ เอาเลยกัน ครับผม พอพอโอ้จังเนี่ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยใส่ไปเนาะ เฮ้เฮ้ มวนหลายพี่น้องเลย พอตรงนี้ผู้ทุกเนี่ย ผมครับผม ตามใจเจ้าภาพเด้อ ผู้ใดจะไอเสียคน รอแห่ที่ไม่มือทุ่มรอนั่นเป็นว่าครับผมและขอบคุณสำหรับ ไอ้คุณพ่อนิรุตคุณแม่มุทิดาสา
រៃភ្លុកធំចាប់អូជួរកជើងព្រំដៃគួងចាំពីមបងមើលឃើញជើងឆាប់អូថាដីរៀមរៀមបងមើលឃើញជើងឆាប់អូថាដីរៀមរៀមដៃគួងចាំពីមទឹកភ្នែកលហលហែង
ขอบคุณเอาตัวฮีโร่เรื่องครับผม ขอเสียงเสียงได้พี่น้องขอเสียงหัวนะ
បងបោចាប់បងឃើញជើងហូរថាដល់បានបាន
นี้ถือโอกาสประชาสัมพันธ์บอกบุญ เป็นสะพานบุญให้กับญาติธรรมสายบุญ ท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะสร้างอุโบสถไม้ หลังแรกนะครับ น่าจะเป็นของตำบลหรือเป็นของอำเภอ เรายังไม่ทราบนะครับเพราะว่าหาดูได้ยากนะ ฉะนั้นก็หากว่าญาติธรรมท่านใดที่สนใจ อยากจะร่วมบุญก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับมาได้ตามช่อง YouTube หรือช่อง Facebook ที่ท่านติดตามนะครับ แจ้งไปตามนี้นะครับรับทราบตามนี้นะครับกราบ
พี่รุ่ง
นะครับผมจะขอแจ้งยอดนะครับยอดที่ต่อ
อยู่นิ่งลูกกินขนมดีๆโอ้ยหิวจัดค่ะแม่แม่
ต่อยอด จาก
หิวแล้ว
พระป่านะครับซึ่งนำทีมโดยคุณวิรุธคุณนิชยา
หิวแล้ว กินก่อน
รายงานนะครับพร้อมคณะ เอฟ ซี ของท่านนะครับ ยอดที่ได้หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับอันนี้คือยอดจาก การต่อยอดของชาวบ้านของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็
โอ้ย ยีระอยู่ทะเลสิ
ได้ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องร่วมอนุโมทนาสาธุพร้อมๆกันนะครับสาธุนะครับบุญจากการอนุโมทนาได้บุญเหมือนกันนะครับ
อยู่เน็ตอาตา
หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากจะร่วมต่อยอดอีกก็ขอเชิญนะครับยอดตอนนี้คือ
พ่อพ่อไม่ทันแล้ว
หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทเจ็ดสองศูนย์นะครับวันนี้
หิวแล้วไม่น่างงเง
หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับ
เวลาเดินมาไกลเนาะ
หากพ่อแม่พี่น้องหรือแม่แม่ เอฟ ซี อยากจะต่อยอดอีกก็ขอเชิญนะครับเพื่อสมทบทุนสร้างพระอุโบสถของเรา
อร่อยเลย พี่ลุงอร่อยเลยใช่ไหมพี่ลุง
อุโบสถนะครับอุโบสถนะครับไม่มีพระ พระอยู่พระอยู่ใน
วันหลัง
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยก่อน
อุโบสถ
อย่าหวัดดีเดี๋ยวเดี๋ยวขนาย
ทำไง
เดี๋ยวขนายจะทิ่ม
ถอยถอยก่อนถอยสวัสดีก่อน
ครับ ส่วนยอดของคุณ
สวัสดีก่อน
นิรุตคุณนุชธิดา สารงามนะครับซึ่งท่านได้ ทอดพระป่า
นั่นขอขอ
ในครั้งนี้ก็เพื่ออุทิศกุศลให้กับน้องฟิล์ม
สวัสดีค่ะดีๆแล้วลูก
นางสาวนิชดาสารงามผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับอันนี้บ้านเราก็คงจะ
โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทราบดีนะครับก็ขอ
ถอยก่อนถอยก่อน
เป็นกำลังใจ
พี่ลุงถอยก่อน
ให้กับลูกและหลานได้สู้ต่อไป
ขนายมันจะทิ่มหัวนะ
ชีวิตคนเรายังอยู่อีกนานนะครับ
โอ้
แต่ว่า
ก็ความหวังก็ยังอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ
ถอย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณนิรุตและคุณนุชธิดา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับอย่าได้ท้อจงสู้ต่อไป
ถอยก่อนละถอยก่อนมันเลือดพัดเลย
นะครับ ยอดของ คุณนิรุตนะครับก็คือ
โอ้ก็ล้วนเดี๋ยวระวังเลย
หนึ่งแสน สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับขอร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
เออถอยบ้างลูก สายก็สายก้น อาสายดูสายให้ดูก่อนอาสายก่อนเร็วถอยสายก่อน
ใส่หัวใส่
สาธุ
สาธุบุญ
หัวใส่หัว
อาสายก่อนเร็ว
ได้กุศล
ใส่หัวใส่หัวใส่หัว
นิรุตกับทุกคนนะครับบุญกุศลนี้
อาสายหัวก่อนใส่หัวยังไงใส่หัวยังไง
ใส่หัวเลย
ไม่ได้ไปไหนครับอยู่กับท่านเอง
ใส่หัวก่อนพ่อไม่ป้อนใส่หัวก่อนสายสายสายอาสายสายสาย
ท่านทำดีได้ดีครับ ยังไงก็ได้เป็นอย่างนั้นก็เหมือนกับว่าเราปลูกข้าวก็ได้ข้าวปลูกมะละกอก็ได้ลูกเป็นมะละกอนะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปสิ้นหวังขอให้
ไม่เงาคือ
ลูกๆหลานสู้กันต่อไปนะครับโดยเฉพาะคุณวิรุธและคุณรุจิรา
ด้วยสิไม่เชื่อโอ้
ไม่เป็นไรนะครับเป็นกำลังใจให้
ได้แล้วไหมนะ
ท่านทั้งสองเสมอ แล้วก็ ยอดของคุณวิรุธกับ กับยอดที่ชาวบ้านของเราต่อยอดนั้น ครับผมตอนนี้มี
ถอยก่อนละถอยอาสายเต้นให้ดูก่อนเร็ว
คุณพ่อจันทา สารงามนะครับ
สายยังไงอาสายก่อน
มาต่อยอดกับพระป่าของเราอีก
อาสายก่อนสายก่อนอาสายให้ดูก่อนเร็ว
หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นคุณพ่อจันทาสารงาม
เดี๋ยวไม่ให้กินนะสายก่อน
ขอกล่าวอนุโมทนา
ตายแล้ว
อาสายก่อนอา
ตายแล้ว
สาธุกับคุณพ่อจันทานะครับ
สายสายสาย
ไปดี
กล้วยข้าวปลาสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะ
นะครับต่อยอดต่อมาได้เรื่อยๆไม่เป็นไรนะครับ
ไป
พ่อแม่พี่น้องจะ มีความประสงค์อยากจะร่วมบุญต่อยอด ผู้แรกครับอันนี้ไม่ได้ต่อยอดแต่แรก
กล้วยข้าวปลาสวัสดีค่ะ หิวจัดหิวเลย
โอ้ยโอ้ย
ถอยเลยละถอยถอย
ถอยถอยถอ
โอ้ยโอ้ย
ย
ขนาดไม่ถูกคิ้วนะ
ถอยถอยถอย
ถอย
ถอยก่อนถอยก่อนลูกถอยก่อน
ถอย ถอย
อาสายเริ่ม
สายสายสายหัวสายหัว
สายสายสายก่อนนะสายสายก่อนสายก่อน
อ่ะนั่งลงนั่งลงสวยๆก่อนนั่งลงสินั่งลงอ่ะนั่งลงอาสายอาสายก่อน
สายก่อน สายสายดีดิสายดี
สายดีสายดีสายสายสาย กล้วยเข้าปากสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆด้วย
สวัสดีค่ะสวยเลย
สวัสดีค่ะก่อนอาสายก่อน
ค่ะ นี้
ปีโป้ตัวนั้น
ครับตอนนี้ก็มีผู้ต่อยอดมาทั้งหมด
ไอ้จัมโบ้ อาสายสายกล้วยเข้าปาก
จะโม่อยู่ข้างหลังบ่
หนึ่งหนึ่งท่านคือคุณพ่อจันทา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อจันทาสารงามนะ
สวย